กินรีกินนรเนี่ย ไม่ใช่การผสมผสานที่ไร้เหตุผล แต่คือการรวมคุณสมบัติที่ดีที่สุด ของสองสายพันธุ์พึงกลัวยิ่งกว่า ป่าหิมพานต์ไม่ใช่แค่ป่าตามธรรมชาติธรรมดาธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันคือซากของห้องทดลองชีวภาพขนาดมหึมาที่ถูกทอดทิ้ง ผลงานของอารยธรรมโบราณที่เราไม่รู้จัก ซึ่งมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูงเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ทฤษฎีนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิด Ancient Aliens เราเคยพูดถึงไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว ที่เสนอเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าจากตำนานต่างๆทั่วโลกเนี่ยแท้จริงแล้วคือสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาที่เคยมาเยือนโลกในอดีตกาลและป่าหิมพานต์เนี่ยคือหนึ่งในมรดกที่อันตรายและน่าอัศจรรย์ที่สุดอันหนึ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ ก่อนหน้านี้มันเคยเล่าไปใน Nerd Theory อี พี สามสิบสอง ที่ว่าด้วยเรื่องของอนุนากิ ส่วนหนึ่งในเรื่องเนี่ยคือเรื่องของการสร้างสิ่งมีชีวิตของเหล่าเอเลี่ยนกลุ่มนี้ บางทีพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแค่กลุ่มเดียวที่ในโซนแบบเมโสโปเตเมีย แต่จริงๆเขาอาจจะมาที่อื่นอีกเต็มโลกไปหมดเลย ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีหน้าที่มาเพื่อขุดทองมาหาแร่ต่างๆ กลุ่มที่อยู่ที่เมโสโปเตเมียอาจจะขุดทองไป กลุ่มที่อยู่ที่นี่อาจจะทำการทดลองอย่างอื่นก็ว่าไป ซึ่งการทดลองที่ว่าเนี่ยครับ อาจจะเป็นการทดลองคล้ายๆกัน ถ้าสังเกตดีๆครับ ในฝั่งอียิปต์เนี่ยมันจะมีรูปรูปวาดเนาะที่ตอนแรกเราก็เข้าใจกันว่าเขาคืออนุนากิเนี่ยแหละ เป็นมนุษย์ยักษ์ละกันใช้คำว่าเป็นมนุษย์ยักษ์ แต่บางคนบางรูปบางอันเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ยักษ์ที่มีหัวเป็นสัตว์ประหลาดต่างๆ เช่นเป็นจระเข้บ้าง บางอันก็เป็นรูปตัวเป็นคน เป็นหัวเป็นคนแล้วตัวเป็นงู หรือบางคนก็เป็นตัวเป็นคนหัวเป็นสิงโตอะไรแบบนี้ ซึ่งฝั่งทวีปนี้ ก็อาจจะมีการทดลองแบบเดียวกัน แต่เป็นการผสมจากสัตว์เล็กน้อยใหญ่ต่างๆขึ้นมา ก็เลยออกมาเป็นกินรีอ่ะอันนี้มีมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าสมมติไม่ใช่ก็อาจจะเป็นพวกช้างผสมปลา ช้างผสมนก นกผสมคน ก็ ถ้ามันตรงกันแบบนั้นจริงๆเนี่ย พูดแล้วก็แอบขนลุกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตกาล มีเอเลี่ยนมาอยู่ที่โลกเนี่ยเยอะมากแค่ไหน เอาจริงๆทฤษฎีนี้มองว่าสัตว์ในตำนาน สัตว์ตำนานสัตว์หิมพานต์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่จินตนาการเพ้อฝัน แต่คือเอกสารทางเทคนิค หรือเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์เขียวทางชีวภาพที่ถูกส่งต่อกันมาในรูปแบบของนิทานและศิลปะ ความซับซ้อนของกายวิภาคที่ถูกออกแบบมาอย่างดี กินรีกินนรเนี่ย ไม่ใช่การผสมผสานที่ไร้เหตุผล แต่คือการรวมคุณสมบัติที่ดีที่สุด ของสองสายพันธุ์ สติปัญญาและความสามารถในการใช้เครื่องมือของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เอามาเข้ารวมกับ ความสามารถในการบินและโครงสร้างกระดูกที่เบาของนก นี่คือหน่วยลาดตระเวนหรือผู้ส่งสารที่สมบูรณ์แบบที่สุด คชสีห์คือสุดยอดอาวุธชีวภาพในสายผู้พิทักษ์เลยก็ว่าได้ ที่รวมเอาพละกำลังมหาศาล ความทนทานของช้าง เข้ากับสัญชาตญาณนักล่า ความเร็วและความดุร้ายของสิงโต การออกแบบที่มีเป้าหมายเชิงยุทธวิธีอย่างชัดเจนพวกนี้ก็อาจจะเอากลุ่มคชสีห์เนี่ยเป็นนักรบก็ได้ วารีกุญชรคือยานพาหนะที่สะเทินน้ำสะเทินบกที่ถูกสร้างมาเพื่อขนส่ง ในสภาพแวดล้อมต่างๆที่มีทั้งพื้นดินและพื้นน้ำขนาดใหญ่ สามารถแก้ปัญหาการลำเลียงสิ่งของที่หนักข้ามพื้นที่ที่หลากหลายต่างๆได้อย่างง่ายดาย การผสมผสานเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่การสุ่มแต่มันเป็นการเลือกคุณสมบัติเด่นๆของสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยเอามารวมกัน อย่างมีเป้าหมายเหมือนกับการออกแบบเครื่องจักรกลยังไงอย่างนั้น อีกเรื่องที่น่าสนใจคือประโยคที่บอกนะครับว่าป่าหิมพานต์เนี่ยคือห้องทดลองทางชีวภาพ แต่ทำไมมนุษย์ธรรมดาถึงไม่สามารถเข้าไปได้ บางคนก็มองว่าไม่ใช่ว่าเป็นเพราะมันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรหรอก แต่เป็นเพราะว่ามันคือพื้นที่กักกันชีวภาพ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงทางพันธุกรรมเหล่านี้ ไม่ให้หลุดออกมาสู่ระบบนิเวศภายนอก ยอดเขา แปดหมื่นสี่พัน ยอด หรืออาคมที่ป้องกันต่างๆเนี่ยอาจเป็นคำเปรียบเทียบเชิงอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นสนามพลัง หรือระบบป้องกันที่คนโบราณไม่เข้าใจ ก็เลยตีความว่ามันเป็นในรูปแบบของปาฏิหาริย์แต่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีจริงๆก็ได้ในรูปแบบบาเรียหรือรูปแบบของมิติที่ถูกสร้างกันเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาในทฤษฎีที่สองเป็นจริงนะครับ ตำนานนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนคู่มือการใช้งานที่ถูกตีความไปในรูปแบบที่ผิดๆทันที เรื่องราวและตำนานที่พูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวของบันทึกทางวิทยาศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่ คำบรรยายถึงพฤติกรรม เสียงร้อง หรือความสามารถของสัตว์แต่ละชนิดที่เป็นเวอร์ชันพิเศษต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่าแต่เป็นข้อมูลจำเพาะของสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้น ซึ่งคนรุ่นหลังเนี่ยนำมาเล่าต่อในรูปแบบของนิทานปรัมปรา ลองนึกภาพดูสิ ปัจจุบันมนุษย์มีความสามารถในการตัดต่อ ดี เอ็น เอ ได้แบบอย่างแม่นยำด้วยเทคโนโลยี คริสเปอร์ แล้ว เราสามารถสร้างพืชเรืองแสงหรือตัดต่อยีนของสัตว์ได้แล้ว สิ่งนี้ทำให้แนวคิดที่จะสร้างเทคโนโลยีในการตัดแต่งพันธุกรรมที่ซับซ้อนมากกว่านี้ ซับซ้อนขึ้นไปมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ย มีโอกาสเป็นจริงได้ เพราะว่านี่คือหลักฐานของสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงมาแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์มักจะเจออะไรที่ยังไม่มีคำตอบ เช่น ในจีโนมของสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยีนที่ไม่มีที่มาที่ไป ไม่เหมือนกับยีนใดๆในสายวิวัฒนาการที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎีสมคบคิดที่ที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้นะครับ เสนอว่ายีนเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนลายเซ็นหรือว่าโค้ดทางพันธุกรรมที่ตกค้างมาจากห้องทดลองในอดีตกาล ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ทฤษฎีนี้ก็ยังต้องการตอบคำถามที่ว่าทำไมอารยธรรมผู้สร้างถึงหายไป และทำไมสัตว์เหล่านี้จึงกลายเป็นเพียงแค่ตำนาน หลายคนคาดการณ์คำตอบไว้อยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือหายนะจากการทดลอง อาจจะเกิดการทดลองที่ผิดพลาด สิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นอาจจะดุร้ายเกินควบคุมจนทำลายผู้สร้างและระบบนิเวศของตัวเองลงทั้งหมด สอง สงครามระดับอารยธรรม สงครามระหว่างเทพกับอสูรที่ปรากฏในตำนานเนี่ยอาจเป็นบันทึกที่ถูกบิดเบือนของสงครามระหว่างสองขั้วอำนาจที่มีเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูง และสัตว์หิมพานต์คือหนึ่งในอาวุธที่พวกเขาใช้ต่อสู้จนนำไปสู่การล่มสลายของอารยธรรม หรือ สาม การอพยพและทอดทิ้ง ผู้สร้างเนี่ยอาจจะเดินทางออกจากโลกไปหลังจากที่ทำภารกิจของตัวเองเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ทิ้งสวนสัตว์แล้วก็ห้องทดลองเนาะ ที่หนึ่งในนั้นคือพวกเราในรุ่นบรรพบุรุษเอาไว้เบื้องหลัง เมื่อเวลาผ่านไป